เด้อพี่น้อง อัมพร สว่างแดนดินครับ ส่วนกินข้าวกินน้ำเมื่อนี้ครับพี่น้อง ต้มยำปลาค่อครับ เต็มหม้อเลยครับพี่น้อง บักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ อ๋อ โตพุ้นนะ ต้มยำปลาค่อครับ ใส่เห็ดเฟียงพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ตัวหนึ่งครับนี่ ตัวนี้โลกว่านะครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก ผัดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก กับต้มปลาค่อพี่น้อง <laughs> เมนูปลาครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง กินข้าวกับอัมพร สว่างแดนดินครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สูตรไผสูตรมันนี่ล่ะ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูครับมื้อนี้ ต้มปลาค่อใหญ่
ต้มยำ
ต้มยำพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการครับ เพิ่งจะเฮ็ดเทื่อแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดครับ
ลวก
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ลวกก่อนครับ ย่านมันคาวพี่น้อง ลวกก่อนครับ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงพี่น้อง บักเล่น หอมใหญ่ ต้นหอมครับ ผักชี ขิงข่าตะไคร้พี่น้อง
ใบมะกรูด
กับบักนาว ขิงข่า ใบไม้ ใบบักกูด บักเล่นพี่น้อง บักเล่น บักเล่น เตรียมแล้วแล้ว ใส่หม้อพี่น้อง ใส่หม้อไปพี่น้อง ต้มให้มันฮ้อนๆ จักหน่อย
ปลาก็ลวกก่อน
ใส่ใบเตยนำเด้อพี่น้อง จั่งแซ่บ
ยังบ่ได้
ฟดบกบกบก ให้มันฮ้อนซะก่อนพี่น้อง จั่งเอาปลาลงใส่พี่น้อง
ต้มยำน้ำข้น
น้ำข้นหรือน้ำนี่ละ <laughs> ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับ เบ้อ
พริกเผา
ใส่น้ำพริกเผาพร้อมพี่น้อง หมากพริกเผา เป็นจั่งใด โอ้ย เป็นตาสด เขากำลังหุงไว้อยู่ครับพี่น้อง กินข้าวเจ้าได้มื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเหนียว โอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง ต้มยำปลาค่อ บ้า ใส่เห็ดเฟียงครับพี่น้อง โอ้ เห็ดเฟียง
โลละ
เห็ดเฟียง 100 บ่ถืกเด้อพี่น้อง โลละเป็นร้อยเด้อครับนี่ ใส่เห็ดเฟียงไว้ด้วยครับ เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเฟียงครับ กรุงเทพเรียกเห็ดฟาง ต้มยำพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ฟดบกบก
สิปรุงหม้อก่อนเด้อ จั่งสิอันนั้น
ใส่รสดีนำพี่น้อง เมนูต้มยำ ปลาช่อน ต้มยำปลาคอพี่น้อง ใส่เกลือนะพี่น้อง
เกลือเด้อนี่เด้อ
เกลือเกลือเกลือครับโอ้ยเข้มเข้มเข้ม ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยพี่น้องปรุงเครื่องปรุงน้ำไว้ก่อนครับพี่น้อง นี่ขั้นตอนสำคัญเดือดปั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 ด ตักกับเบื้องในหน้าหัวปลาคอไหม
เนี่ย ปลาเนี่ยลวกไว้เด้อ
ปาดพี่น้อง นี่ เป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หน่อย
โอ้ยังแตกปุ๊บเบ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็มาทำเห็ด
สีสันเป็นยังไงพี่น้อง น่ากินบ่ครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาคอลงไปพี่น้อง รสแบบใดนี่รสชาติ ทั้งไทยหรืออีสานเฮา
ไทย
ต้มยำปลาคอครับพี่น้อง ต้มยำแบบไทยๆนะครับเด้อ ต้มยำอิหยังก็ต้มยำมัน พริกเผาบ่
โอ้
พริกเผาพริกหยัง
โอ้หัว ต้มยำน้ำข้น
โอ้ใส่ไหม เบ้ยพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันต่อครับว่าสิเป็นจังได ประมาณ10นาทีพี่น้องเกือบ10นาทีเลยละเบิ่งเนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะ
10 กว่านาทีแล้ว
ตัวบักใหญ่นึงครับเดือดปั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 ดโอ้ยพุ่นน่ะ
ปลาก็ลวกไว้แล้วเด้อค่ะ น้องใส่เบิ่งหัวมัน
หัว ปาดตุยโต
ซิมความนัวกัน
วิธีการทำต้มยำปลาช่อนสูตรไผสูตรมันเลยครับพี่น้องเด้อ มักหยังก็ใส่ลงไปรสครับแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
ความเปรี้ยวยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวตักหัวขึ้นนะเดี๋ยวสิถ่ายรูปไปแป๊บนึงเอาตั้งหัวขึ้น
ใส่เห็ดก่อนไหมคะคุณตา
เดี๋ยวสิถ่ายรูป อ้างท่านผู้ชมก่อน เนี่ยนะ
โอ้ยร้อนอะ
โอ้ยบ่แม่นคนละทาง <laughs> เอา หนึ่งสองสาม ได้แล้วพี่น้อง ว้ายคุณ ฟดบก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 แล้ว
จะปรุงรสแล้วเด้อ เดี๋ยวเอาเห็ดลงละเด้อ
เห็ดเฟียงใส่พี่น้องบ้านนี้ เห็ดฟางครับใส่เห็ดเฟียงลงไป
บักนาวก็บักพริกใส่ที่หลังเด้อจ้า ใส่เห็ดนะคะ
ปาดเตรียมหม้อเลย
บัดว่าเฮ็ดหน่อยๆเด้อนะ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเห็ดพี่น้องเห็ดเฟี้ยงครับ บ่เห็นฮอดปลาบัดนี้พี่น้อง <laughs>
ก็จะกินเห็ด สู้ก็ได้
คนไรมันสินี่เดี๋ยวมันนี่เอาหัวขึ้นมาโซ่ดูนั่นพุ่นองลงอยู่พุ่นน่ะ
หัวมันน่ะต้องต้มข้างล่าง
อย่างไรพี่น้อง เอ้ย ผักใส่ทีหลังครับบักนาวกับหัวหอมต้นหอม
รสชาติได้แล้วด้วยนะ
ได้แล้วบ่
ใช่ ความนัวแต่ความเปรี้ยวยัง
เปรี้ยว ใส่ทีหลังหมกนาว
เออ เออ
นี่ครับพี่น้อง แนวมันสิแซ่บ ใส่นมสดเข้าไปพี่น้อง
แม่ค้าขายนม
ใส่นมสดเข้าไปพี่น้อง วิธีการครับเฮ็ดต้มยำปลาช่อน ถ้าเฮ็ดต้มยำไก่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้เนาะ
ได้ทุกต้มยำปกติสิต้มยำกุ้ง
ได้ทุกต้ม กุ้งก็ได้ครับพี่น้องกุ้งก็ได้ ไก่ก็ได้ครับปลาก็ได้ครับพี่น้อง
ใส่กับบ่เบิด เดือดอีกจักหน่อยบัดเนี่ย
นี่แหละครับพี่น้องแนวแซ่บ หลังจากใส่หอมต้นหอมแล้วใส่บักพริกขัวครับพี่น้องบักพริกทอดมันพริกขัว เบ้ยพี่น้อง มาพี่น้องมา พายทิพเขามากินน้ำกันพี่น้อง
บ่เปรี้ยวก็จังไปเติมเอา
มักรสชาติแบบใดกับปรุงก็ได้ครับพี่น้องเด
ไปเส้ร็จ
อ
สวยงาม รสชาติอร่อย
เบิ่งเอาครับวิธีการเฮ็ดต้มยำปลาช่อน
ปลาลวกก่อนนะ
ไก่ก็ได้ครับ กุ้งก็ได้ปลาก็ได้
กุ้ง กุ้งแซ่บสุด
นี่นะครับพี่น้องต้มยำปลาช่อนครับขอบคุณเลยนะครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อช่องอัมพร สว่างแดนดินครับพาพี่น้องกินข้าวมื้อนี้ครับ
หม้อ หม้อนี่บ่แพงดอก
บ่แพงครับพี่น้อง แซ่บจิตจาด ขอบคุณเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ
200
สวัสดีครับ200วาซาน
ได้หม้อบักใหญ่